สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อบนครบแล้ว <laughs> สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สรุปล่าง สิบห้า สรุปบนจบ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอามันยังอยู่ข้างล่าง ล่างจับคู่กัน ล่างจับคู่ ประจำวันที่สิบ ทับ อืม สิบหกด้วยจ้ะ แต่เหลาอะไรกันเลย ทับสิบ ทับหกแปด หนึ่งหก เราจะมาย้อนดูที่ เก้าเก้าสี่นะ ย้อนดูที่ห้า ศูนย์ หกสาม ห้าหก ล่างมาที่สามหนึ่ง เราใช้เลขเปลืองไหม ไม่เปลืองเนาะ สามตัวเลย บวกเก้าคงที่ ร้อยสิบหน่วย แสน หมื่น หน่วยสองครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง ไม่ได้บวกคงที่ จับคู่กันก็คือสาม ยังไม่ได้บวกซ้ำ จับบวกตรงนี้วะ หรือบวกตรงนี้ สามบวกห้าบวกหกบวกแปดบวกเก้าคงที่ ศูนย์ เอาห้าก่อนแม่ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้าเป็น สิบสาม แปดละเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามบวกสองคือห้า สามบวกสองเต็มนะจ๊ะ เอา ย้อนไล่แท้ สี่หก สามหนึ่งแม่นเนาะ ห้าหกเจ็ดแปด หันบวกผิดเลยนี่ <laughs> โอ้ เก้าเก้า แปด ห้าแปด สามหนึ่งตัว ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ย แปดบวกสามเป็นหนึ่ง จับคู่ก็คือสามแปด สามหนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่ง จบ จบไปแล้ว เลขออกไปที่สามหนึ่ง มันแม่นบ่ย้อนไล่แท้ ศูนย์เจ็ด โอ้เฮ็ดผิดแล้ว ต้องห้าแปดเนาะ นี่ก็คือห้าแปด เต็มไหมเต็มไหมห้าแปดเลยจ้ะสามหนึ่งไม่ใช่ ห้าแปด เรียกออกมาที่ห้าแปดนึกว่าออกสามหนึ่ง ต่อมาก็คือ หกบวกสี่บวกหก บวกเก้า ศูนย์บวกเจ็ดบวกสอง บวกแปด เก้าบวกสอง เก้าบวกหกเป็น หกบวกสี่เป็นสิบ หกบวกเก้าเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด สิบ เจ็ดบวกสาม เจ็ดแปดเก้าสิบได้ศูนย์ เอาบวกหนึ่งเนาะเอาบวกแปด เจ็ดบวกแปดดีกว่า เปลี่ยนใหม่นี่เป็นเก้า เอาเป็นเก้าดีกว่า มันใกล้เคียงกันกับเลขบนบนล่างเลย จับคู่ก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนี่เอาแปดเลย บวกสามไม่เอาเอาบวกแปดเอาบวกหนึ่งนี่แหละ แปดเก้า เอาเลขเรียงกันเลย แปดเจ็ดแปดอันนี้บวกสองบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งนะคะ บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง บวกหนึ่งบวกสองคิดผิดที่คิดเพี้ยน เลขที่ออกก็คือเจ็ดแปด ลบให้มันน่าดูก่อน ลบออกให้มันน่าดูก่อน ลบ แปดเจ็ด ถึงไปที่เจ็ดแปดเจ็ดแปดย้อนหลังถูกแม่นมาก แต่เดินหน้าไม่รู้เป็นไง สุดท้ายท้ายสุดมันจะเป็นยังไงแปดเจ็ด หกเก้า เจ็ดแปด ร้อยสิบหน่วยบวกเก้าคงที่ แสนหมื่น หน่วยสองครั้ง บวกล่างหนึ่งครั้งในล่างหนึ่งครั้ง ตรงขนาดเลย เอาที่สบายใจ เก้า บวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้า แปดบวกเจ็ดบวกหกบวกเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม บวกสองเป็นห้า สามบวกสองเป็นห้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้แปดตัวเดียว แปดเก้า จับคู่กันก็คือสามห้า แปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้านี่ก็กันไว้นะ <laughs> กันไว้ได้ ไม่แน่บางทีมันมาออกอย่างนี้นะ จัดไป ใครชอบตัวไหนก็จัดไป เลขออกแล้วทำง่ายๆ พอมันออกแล้วมันยาก ยาก ยาก อันนี้มันชนบนเลยนี่ อันนี้ก็ไปชนบน ไปสามแปด สามเก้านี่แหละ กันไว้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ล่างอย่างเดียว สามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้า สี่หาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง พิจารณา <laughs> ก่อนนำไปใช้ ย้อนหลังถูกหมดนะคะ แต่เดินหน้ายังไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน ดูคำเตือนจ้า แค่ไปลุ้น แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า